พี่มีแว่นตัวใหม่เหรอครับ
เอ้ยใช่ดิน้องนี่ตัวใหม่นะครับของชิมาโน่เขาทำออกมานะครับโคตรเท่เลยตัวนี้เป็นแว่นนะครับสำหรับสาย extreme นะครับหรือว่าสายที่แบบว่าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับตัวนี้นะครับโครงแว่นเป็นพลาสติก เอ บี เอส พลาสติก เอ บี เอส อยู่ตรงไหนนะครับจะอยู่ตามเฟรมมอเตอร์ไซค์นะครับตัวนี้นะครับงอแล้วคืนรูปได้นะครับโคตรเท่เลยพลาสติกตัวนี้นะครับที่สำคัญมีทั้งหมดให้ห้าเลนนะครับแล้วก็อุปกรณ์พร้อมใช้ทุกอย่างนะครับสำหรับสาย extreme นะครับพกไปที่ไหนก็สะดวกสบายอย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังนะครับก่อนอื่นนะครับโครงแว่นเป็นพลาสติก เอ บี เอส นะครับตัวอ่าเขาเรียกว่าตัวหางแว่นนะครับตัวหางขาของแว่นเนี่ยเป็นอ่าเขาเรียกว่าซิลิโคนนะครับตัวนี้โดนเหงื่อโดนอ่าพวกครีมพวกอะไรของเราจะไม่เปลี่ยนสีนะครับใช้งานดีแล้วก็ตัว ข้างในก็จะเป็นพลาสติกตัวเดียวกันนะครับนะนุ่มกระชับนะครับกันลื่นนะครับแว่นตัวนี้นะครับมีทั้งหมดห้าเลนเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูมามาดูใกล้ๆครับ นี่ห้าเลนมีอะไรบ้างมาดูโอ้รถไม่ได้ล้างนะจะดูแบบเปิดๆหน่อยครับเลน มีทั้งหมดห้าเลนตัวนี้จะเป็นเลน Polarized นะครับนี่พระเอกของงานเลยนะครับเลนตัวนี้ผมชอบมากนะครับสำหรับสายที่แบบว่าไปยิงนกตกปลานะครับหรือว่าจะแบบขี่มอทรงมอไซค์นะครับตอนกลางคืนก็สามารถตัดแสงได้นะครับอ่ะตัวนี้นะครับ Polarized ของแท้จะเป็นแบบไหน Polarized นะครับผมจะอธิบายให้ฟังนะครับตัวนี้นะครับมันจะเป็นสารที่แบบว่าตัดแฉกของแสงนะครับแสงมันจะเป็นเดินทางมาสี่แฉกแบบนี้นะครับมันจะตัดออกสองแฉกมันจะเหลือแบบเส้นเดียวนะครับมันจะทำให้เราแบบว่ายังมองเห็นนะครับแต่ว่ามันจะแบบแสงมันจะไม่จ้านะครับเพราะว่าดวงตาเรารูรับแสงมันจะแบบทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับอ่ะก่อนอื่นนะครับวิธี test นะครับมองผิวเผินแบบนี้มองเห็นรถไหม
ไม่เห็นครับอืม
อ่าถ้ามองผ่านเลนก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม
อ่าเห็น
อ่านี่อันนี้ ปึ๊บ เห็นไหม
เห็นครับโอเคเห็นแล้ว
อ่านี่เห็นไหมโอเคนะครับเลนส์แรกนะครับที่แถมมาในถุงก็จะเป็น Polarized ตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับอย่างดีนะครับที่สำคัญมีสีฟ้าด้วยสำหรับใครที่ชอบแบบว่าขับมอไซค์หรือว่าขี่จักรยานนะสีฟ้าก็มองเห็นง่ายนะตัวนี้จะเป็นสี smoky นะครับ สี smoke จะเป็นแบบว่าดำออกดำนิดนึงตัวนี้สีโพโลแกรมนะสวยๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงวิธีเปลี่ยนเลนส์ให้ดูนะครับนะถ้าเราจะใส่เลนส์ตัวใหม่เราทำแบบไหนดึงเลนส์ออกมาครับปึ๊บ แบบนี้ครับท่านผู้ชมวิธีเปลี่ยนเลนส์นะจับอย่างนี้ดึงครับซ้ายขวานะแล้วก็งัด ปึ๊บเกือบหล่นนี่สีเหลืองออกมาแล้ววางไว้ก่อนนะครับวิธีการใส่ทำไงนะครับใส่เข้าไปตรงกลางก่อนทำงี้นะดูนะดูนะนี่ แม่งโคตรง่ายนี่ใส่เข้าไปตรงกลางปุ๊บจับซ้ายใส่ จับขวาใส่ ปุ๊บนี่โอ้โหเท่ไหมเฮ้ยสีนี้ก็เท่เหมือนกันนะ
เห็น
ดูดิ
อือหือ
เออ เออเท่ว่ะเออ
อันนี้ สะท้อนเลย
ที่สำคัญนะครับวิธีกันกันเหงื่อเวลาเราขี่จักรยานนะผมจะใส่ให้ดูนี่ เท่นะเท่นะท่านผู้ชม อ่านี่จะประมาณนี้ครับท่านผู้ชมเห็นไหม นี่มันจะกันเหงื่อเวลาเราเราใส่จากขี่จักรยานนะครับเหงื่อมันจะไม่โดนเลนข้างในนะครับเราไม่ต้องเสียเวลาที่แบบว่าต้องแบบเอาเสื้อมาแงะๆๆอย่างเงี้ยนะครับใส่เข้าไปเลย แบบนี้นะครับขี่จักรยานอ่ะโคตรเท่ครับท่านผู้ชมสี่ร้อยเก้าสิบบาทกดที่ตะกร้าด้านล่างครับผม